นะครับ นี่ครับเดินลงสนามนะครับ เมือง ศรีสะเกษ FC เนี่ยอยู่ในชุดสีชมพูทั้งชุดนะครับ และแน่นอนครับว่าต้องขายดีแน่
สีนี่ แน่นอนครับ
ศรีสะเกษเนี่ยเสมอนัดเดียวนะครับชนะ4นัดนะครับ ชนะศุลกากร 5-1 นะครับชนะทหารบก 2-1 เสมอจันทบุรี 0-0 นะครับชนะเพื่อนตำรวจ
ครับ ต้องรอ
วันนี้แข่งขันทั้งสิ้น4คู่นะครับ
ครับ
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วณัฐพรพันฤทธิ์ เมืองทองยูไนเต็ดบุกจากขวาไปซ้ายเปิดขึ้นไปข้างหน้า มายังมงย่างกันอยู่ พิชิตพงษ์เฉยฉิว
คืนหลังมากับปากกาสิทธิ์แสนสุขนะครับ
ไป
โดนบีบเร็วครับให้ดัชกรจับไม่ดีครับแต่ก็ยังเคลียร์มากลางถึง
ดัสกรนี่ต้องเรียกว่าเรียกความฟิตความมั่นใจกลับมาสักระยะหนึ่งนะครับเทวาม้วนแล้วก็ไปไม่ได้ก็คืนกลับให้นครินทร์
โคน
แม่นครินทร์จ่ายลูกนี้น่ากลัวครับ เปิดขึ้นมาก็ไม่ดีเอาละครับดัสกร เลี้ยงจี้เข้าไป แดงโก้เซก้าโอ้โหจะเลี้ยงบอลไปติดขานิดนึงเอ้ายังได้อยู่เซก้าตัวยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โห นี่ครับความผิดพลาดของผู้รักษาประตูศรีสะเกษ อ้าวแล้วโดนปะโต้กลับแล้วครับตัดได้ดัสกรทองเหลาข้างหน้ามีอีก2คนมียาย่าแล้วก็แทงให้ยาย่าจะได้หรือเปล่ายิงเรียบร้อยครับ2-0ล้ำหน้านะครับโอ้โหนิดเดียวครับยาย่า
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาพบกับเกมไทยพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ เอาละครับเกมครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
ต้องลุยแล้วครับศรีสะเกษ ตามอยู่1ประตูในครึ่งแรก ประกาศสิทธิ์ แสนสุขแม่สวยครับโยกหลอกแล้วก็แดนโก้เสียก้าเอาคริสเตียนนะครับคริสเตียนแล้วลูกนี้ได้หรือเปล่า 2-0 เรียบร้อยเลยครับโอ้โหได้เร็วเหลือเกินครับเริ่มครึ่งหลังเพียงแค่22วินาทีเท่านั้นเองครับยาย่าก็ยิงประตูที่2สวยครับให้ขึ้นไป เติมเกมขึ้นมาแล้วก็แทงลูกช่องให้ปิยวัฒน์จะได้กระโดดบอลได้ไหมเรียบร้อยครับ1-2ศรีสะเกษตามมาแล้วโอ้โห
เอาแล้วครับ แฟนบอลศรีสะเกษได้เฮสมใจแล้วครับ จากปิยวัฒน์ทองแมนครับนาทีที่65นะครับ1-2แล้วนะครับสำหรับเกมนี้
เติมเข้าไปได้อัศวินแต่ว่าบอลมาที่มูซ่า โยกเข้าไป โมงกลับมาได้ชาญลงแล้วก็จะได้ยิงได้ไหมไม่ได้โอ้โหติดอัศวินไปติดกวินนะครับโอ้ย
เอาแล้วนะครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ จบเกมเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะศรีสะเกษ เอฟซีไปแบบสนุกเร้าใจเลยครับ2-1นะครับ ก็ประเดิมสนาม กบเก็บ3แต้ม ได้แบบ เร้าใจครับสำหรับการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณสมาคมบอลแห่งประเทศไทยนะครับบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก สยามสปอร์ตซินเกตจำกัดมหาชนนะครับสยามกีฬาทีวีทีวีเพื่อคนรักกีฬา TOT นะครับ
พรุ่งนี้นะครับอย่าลืม